แฟนคลับที่รักพี่หลิงแล้วก็น้องออมนะคะ เตรียมหาคลินิกจัดฟันใกล้ฉัน เออ นะทุกคนเพราะว่าล่าสุดค่ะทางช่อง สาม นะคะ ก็เตรียมพร้อมที่จะสร้างตำนานความละมุนให้ได้ฮอปกันอีกครั้งค่ะทุกคนค่ะในงาน หลิงออม Birthday Charity สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ว้าว ดูสิ หวานละมุนละไม สดใสมากเลย ดอกมงดอกไม้นะคะทุกคนค่ะเพื่อเพื่อเพื่อรอเรือไปแล้วนะทุกคน เพื่อชวนเจ้า เพื่อชวนเจ้าความรักค่ะ มาร่วมสุขสันต์วันเกิด และสร้างความทรงจำสุดพิเศษของพี่หลิงแล้วก็น้องออมค่ะทุกคนค่ะเนาะก็เรียกว่าจากแรง support เนี่ยที่มีให้กันมาโดยตลอด ก็เรียกว่าอยากจะขอบคุณแหละนะคะ ทุกคนค่ะ แถมน้องๆเองก็มีไป meeting ถูกต้องไหมแม่เอเชียเยอะแยะมากมายจนกลายเป็น
ครับ
Talk of the Town นะคะ จากซีรีส์ Sapphic ใจซ่อนรักนั่นเอง ซึ่งน้องออมเนี่ยเขาเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ ส่วนพี่หลิงเกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนั่นเองนะจ๊ะ แล้วที่สำคัญทั้งคู่กำลังมีผลงานใหม่ใช่ไหม ที่พวกเราจะได้เห็นกันนะคะ ก็คือซีรีส์นะคะ เพียงเธอ Only You งานนี้สองสาวก็เลยอย่างที่บอกไปค่ะ ขอตอบแทนความรัก ความห่วงใยทุกสิ่งทุกอย่างที่มีให้แก่กันนะคะ พร้อมพาเก็บ moment ที่จะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไปด้วยกันค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ทุกคนค่ะ ที่ The Mall Life Store งามวงวานนั่นเองอ่าสำหรับใครที่รอคอยกันอยู่นะคะทุกคนมาพบกับเซอร์ไพรส์สุดพิเศษไปพร้อมกัน จำหน่ายบัตรวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ ยี่สิบ คือวันอะไร
ยี่สิบก็คือนี่เลยใกล้แล้วก็คือวันอาทิตย์
อาทิตย์ค่ะทุกคนค่ะเนาะคะเนาะคะทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์เออปากเป็นไรไม่รู้เสียงเป็นไรไม่รู้วันนี้นะคะเออหยุดหยุดเยอะ หยุดเยอะพอมาทำงานปุ๊บก็คือสมองสมองก็คือ ไปเลยนะทุกคนจ๋าอ่ะทุกคนก็อย่าลืมนะคะวันที่ ยี่สิบ นี้นะจ๊ะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เริ่ม สิบ โมงเป็นต้นไปค่ะ ส่วนบัตรราคาก็คือ หกร้อย บาทนะคะ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปบริจาคนั่นเองจ้า
Okay.
น้อยก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากทั้งมีความสุขแล้วก็ได้ร่วมบุญด้วย ชวนกันมาได้เลยนะทุกคนค่ะ กับงานนี้ Birthday Charity สองพันยี่สิบห้า ก็เดือนเกิดของน้องๆอะเนา
Okay.
นับไปมาก
ะโอ้ก็ต้องมีเรื่องราวดีๆ มีความฟิน มีความน่ารักเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไปดูเขาเป่าเค้กด้วยกันเอ
อ่าโมเมนต์น่ารักน่ารัก
อ เนาะสิบเอ็ด คนหนึ่ง เออ อีกคนหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด แล้วก็มาจัดวันที่ สิบเจ็ด เรียกว่าตรงกลางหัวใจพอดี เออ นะคะ ยังไงก็สำหรับใครที่อยากดูก็เตรียมตัวให้พร้อม เท่านั้นแหละแม่ไม่มีอะไรเลย
ครับ
สิบ โมงวันอาทิตย์ ง่ายๆ ชิลๆ สบายๆ นะคะ ได้ทำบุญด้วยเนาะ